สวัสดีค่ะ ดิฉันสุวรรณาอัธนาถนะคะ มาจากวิสาหกิจชุมชนเกษตรร่วมใจบ้านมอนนะคะ จ้ะป้า ป้าก็จะมาแนะนำการทำหมูฝอยนะคะ ซึ่งมีวัตถุดิบดังนี้ มีหมูนะคะ มีน้ำตาล มีซอสปรุงรส มีหอมแดงจ้ะ มีน้ำมัน มีเกลือนะจ๊ะ อ่ะขั้นขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะเลือกหมูที่เป็นเนื้อสะโพกนำมาต้มนานประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็นำมาฉีกเป็นฝอยนะคะ แล้วก็ พอฉีกได้เป็นฝอยแล้ว แล้วก็นำเอาเกลือ ซอส น้ำตาล นำมาคลุกเคล้าด้วยกัน นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หมักไว้เรียกว่าหมักนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ พอพอเราได้ที่เสร็จแล้วเราก็นำไปทอดนะคะ ทอดโดยการที่เราเอาหอมหอมแดงเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกับหมูนะคะ เพื่อให้รสหอมเนี่ยมันกลิ่นหอมนะคะ พอ เราพอนั้นเราก็เร่งไฟ ให้มันแรงๆขึ้นหน่อยเพื่อไล่น้ำมันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็นำมา พอได้พอหมูของเราได้ที่เหลืองได้ที่ แล้วเราก็นำมารีดน้ำมันนะคะ โดยโดยใช้ โดยใช้ทัพพีไอตะหลิวค่ะ กดลงไปไล่น้ำมันออกมา แล้วเราก็นำมามาผึ่งอีกทีนึงในตะแกรงนะคะ เพื่อให้น้ำมันเนี่ยสะเด็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยค่อยๆ กระจายหมูออกไปเพื่อไม่ให้ติดนะคะ แล้วเราพอได้ได้ที่แล้วเราก็ไปซับน้ำมันอีกทีหนึ่ง กระดาษลงในกระดาษซับน้ำมันอีกทีหนึ่งแล้วแล้วก็รอให้เย็นแล้วถึงจะบรรจุเข้า กล่องจำจำหน่ายขายได้ค่ะ จ้าเสร็จแล้วนะคะ หมูฝอยของเรา อร่อยนุ่มกรอบ น่ารับประทานค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์ป้าได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เก้า สี่ แปด แปด สอง เก้า ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ